เสด็จพระราชดำเนินประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนาสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ จากนั้นนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของข้าราชการฝ่ายทหารและพลเรือน เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรประธานสภา รัฐสภากราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของประชาชนเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสตอบ แสงปักทองเกลี้ยงพานพระกรเทวรูปพระแสงจักรพระแสงตีศูนย์พระแสงหอกเพชรรัตน์พระแสงดาบเฉลยพระแสงธนูพระแสงดาบโล่พระแสงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงพระแสงของเงาแสนพลพ่าย เสร็จแล้วพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชาวพนักงานประโคมสังบันเดาะคล้องชัยแตรมโหระทึกและดุริยางค์กองทหารถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมียิงปืนกองแก้วจินดา ยี่สิบเอ็ด นัด ทหารบกทหารเรือยิงปืนใหญ่เฉลิมพระขัตติยราชอิสริยยศฝ่ายละหนึ่งร้อยหนึ่งนัดพระสงฆ์ในพระอารามทั่วราชอาณาจักรย่ำระฆังถวายชัยมงคล พระราชครูวามเทพมุนีกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเป็นภาษามคธ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระราชครูวามเทพมุนีรับพระบรมราชโองการเป็นภาษามคธซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าข้าพระพุทธเจ้าขอรับพระบรมราชโองการสุรสิงหนาถประกอบธรรมมิกราชวาจาด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทรงหลังทักษิณาทกแล้วทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรโดยทศพิธราชธรรมจริยา แล้วทรงเปลื้องพระมหาพิชัยมงกุฎทรงถอดธรรมรงค์รัตนวราวุธทรงถอดธรรมรงค์วิเชียรจินดา ทรงโปรยดอกมะพิกุลเงินพิกุลทองพระราชทานแด่พราหมณ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินมายังพระที่นั่งอมรินทรเวนิจฉัย ทรงประ แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐ ทรงพระ ให้อาลักษ์อ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการสถาปนาสมเด็จพระราชินีให้ทรงดำรงฐานันดรศักดิ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี ทรงหลั่งน้ำพระมหาสังทรงเจิมและพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคล นพรัตนราชอิสริยาภรณ์ประดับเพชรและเครื่องราชูปโภคแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลในนามของพระบรมวงศานุวงศ์จบแล้วทรงมีพระราชดำรัสตอบ แล้วทรงโปรยดอกพิกุลเงินพิกุลทองพระราชทานแด่พระบรมวงศานุวงศ์ เวลา สิบหกนาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบใหญ่ไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วเสด็จพระราชดำเนินขึ้นประทับ พระที่นั่งราชยานพุทธานทอง เพื่อประกาศพระองค์เป็นอัครสาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เสด็จพระราชดำเนินขึ้นเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วขึ้นประทับพระที่นั่งพระราชยานพุทธานทอง เคลื่อนกระบวนแห่ออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม